ถ้าหากว่าจะเตรียมตัวยังไงในการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนพระอาจารย์มองว่ามันมีหลักอยู่3หลักที่ในหลวงทรงให้ไว้นั่นก็คือหลักการทรงงาน3ข้อแรกจากทั้งหมด23ข้อ ข้อแรกก็คือว่าถ้าไม่รู้ทำให้รู้ซะเรียกว่าข้อมูล ข้อที่2ก็คือถ้าจะเริ่มเนี่ยเริ่มจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมาก แล้วเรื่องที่3ก็คือการระเบิดจากภายในคือเริ่มจากตัวเองเลิกคิดที่จะไปพึ่งคนอื่น
พระพุทธเจ้าบอกอัตตาหิอัตโนลาตาโถตนเลเป็นที่พึ่งแห่งตนโกอีนาโถปโลหิยาคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้อันนี้คือ หลัก ศาสนา แล้วทุกอย่าง มันเขาอยากให้มันเป็นเขาทำ
เราจะอยู่ในภาวะภัยพิบัติได้โดยไม่เดือดร้อนก็คือเราต้องเติมความรู้ว่าเรามีพลังงานรอบตัวแล้วเราจะเอามาใช้ยังไงได้บ้าง
โอเค
การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติอาจแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ พลังงานเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ ที่จะทำให้เราตั้งรับกับทุกๆสถานการณ์ได้อย่างมีสติ จนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ค่ะ